คลิปเมื่อกี้ ผมขึ้นหัวข้อว่าอยากรู้อะไรถามมา เพราะว่าผมไปกกอกงวดนี้นะ โอ้ย เรื่องจริงๆมีเยอะเลย แต่ผม อะผมเป็นคนชอบคุยไง แต่ให้ผมมานั่งบรรยายเองคนเดียวเนี่ยผมไม่พูดนะ แต่ถ้าถามมาผมจะตอบให้ จริงๆแล้ววันนี้ผมมีเรื่องที่แบบ ผมไปกกอกมารอบนี้ โอ้โห เรื่องที่แบบเป็นจริงเป็นจังเรื่องที่ไอ้นั่นนะ ลึกๆลับๆนะเยอะ ไม่เล่า ผมเล่าไม่เป็น ผมไม่ใช่คนขี้เล่า ผมเล่าไม่เป็น แต่ถ้าถามมาผมจะตอบให้ เออ อยากรู้อะไรก็ถามมา เออ แต่ถ้าไปนั่งสาธยายเล่าไปเนี้ย เออ ไม่ทำไม่เป็นน่ะ เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพ เราอยากขัดหน้าเจ้าหน้าเจ้าที่เอ๊ะ เราอยากขัดซัดหน้าเจ้าที่ สองคน โอ้จะไปทำอะไรขนาดนั้นสิตาพร แต่มีบางคนบอกว่า โอ้โหคนที่มาวันนี้เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่บางคนดิ พี่ทนายไม่เหรอ บอกว่ามาวันนี้ ยศใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย <laughs> ยกตัวอย่างมาสิ ไม่มี <laughs> อ้าว ตอนนี้นะ ตอนนี้ เอ้ย ไม่ได้ขายของเลย รูทีนแซจะเปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วนะ เออ ชื่อ เดี๋ยวนะ จำชื่อไม่ได้อีกอะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เจนิสเจนิส ลืมชื่อแล้วตายห่าแล้ว โอ้ยลืมชื่อผู้ สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราเลย ตายละ เซฟเฟกเซฟเฟกอี เซฟอีอ๋อเซฟอีใช่เซฟเหรอเซฟเซฟอีเซฟอีเฉยๆนี่เหรอ <coughs> ชื่ออะไรเนี่ย ไฟฟ้าไม่น่าถามว่าชื่ออะไรเดี๋ยววัดวิษณุใช่ไหมอ๋อวิษณุโอเคไฟฟ้าไม่น่าถามว่า ถามลุงว่าเสาไฟฟ้าเป็นของไฟฟ้าหรือของลุง ดูในข้อมูลของไฟฟ้าเลยว่าเสาต้นนี้อยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในทะเบียนข้อมูลของไฟฟ้ามีไหมและถ้าเป็นของไฟฟ้าทำไมมาปักอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน อ่ะ ผมจะบอกว่างี้ไอ้คนแจ้งก็มั่วไอ้คนมาตรวจก็มั่ว เออไม่ได้คิด เซฟอีบายมั่งมีอ๋อเออเออเนี่ย นี่นะครับ เซฟ E by มั่งมีกล่องละ490 บาทนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สีนี้อ่ะเดี๋ยวรอได้ของจริงก่อนนะค่อยมาโชว์แล้วกัน นะฮะกล่องละ490 บาทนะครับ เซฟ E by มั่งมีนะครับกล่องละ490 บาทนะครับ ยืนพิงเสาไฟฟ้าผิดไหมเอาละสิ บ้านลุงมีหลายหน่วยงานเปลือยกายล่อนจ้อนเห็นไส้พุงเยอะเลย อยากจะทำอ่ะไม่รู้อะไรอ่ะ ประจวบวงศาถามครับพาลูกสาวเขาไปเที่ยวเมื่อไหร่จะสู่ขอเขาครับ อันนี้ต้องถามลูกสาวเขาก่อนนะครับ ถามลูกสาวนะ ถามลูกสาวของลูกสาวที่เราพาเขาไปเที่ยวนี่แหละ ข้าวฟ่างสวัสดีค่ะนางฟ้า นี่โหเรื่องสำคัญไม่พูด มีเรื่องสำคัญมีเรื่องสำคัญ จำไอ้นี้ได้ไหมจำเรื่องไอ้ แอดมินที่เขาบอกว่า มาหลอกมาลวงกันไหมจำได้ไหม จำได้กันไหม ที่เขาบอกว่า จะมางานแต่งขับรถชนตาย3เจ็บ1จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้กันไหมจำกันได้ไหม แพรวาจำกันได้ไหม แล้วที่เขาเอาไปสร้างประเด็นกันเยอะแยะอ่ะจำได้กันเปล่า เดี๋ยวนะอ่านก่อนอ่านก่อน เขียนยาวๆจะอ่านอยู่นะกอย่า เสาอยู่ในเขตบ้านลุงป้านะยังเอาไปแจ้งให้เป็นประเด็นงงมาก งงต่อไปนะครับ จินตนาเป็นงงวันนี้ ดูคลิปสดเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาตรวจมันอยู่คนละเขตเขตไฟฟ้าที่ลุงติดต่ออยู่คำชะอีเขาไปคุย กันบ้างเหรอ <laughs> ลุงพูดดีถ้าเป็นเราโดนแน่มั่วแบบนี้ก่อนที่จะจ่ายไฟเขาต้องมาตรวจก่อนอ่ะอันนี้ถูกต้อง แล้วไอ้คนตรวจเป็นใครนะ เห็นยายอ้วนมันบอกว่าอะไรนะเจ้าหน้าที่ไม่ใหญ่หรอกอยู่สภอ.เต่างอยนี่ ใครอยากรู้ไอ้คนที่เห่าเห่าอยู่นั่นน่ะอยากรู้มาดูที่สภอ.เต่างอยนี่ ไอ้คนที่แจ้งน่ะอยากรู้ใช่ไหมเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใหญ่หรอกเขาบอกอย่างนี้ นะ เขาบอกอย่างนี้ใช่ป่ะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใหญ่หรอกเดี๋ยวเขาจะเอาคืนมึงให้หมดเลย กลัวลืมวัดอย่างกลัวลืมอะไรอย่าง ทีทีโฟน ENK ผู้ใหญ่ไม่ตรวจสอบในส่วนของตัวเองเลยทำงานมักง่าย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับพี่สันติครับ ใครเป็นคนแจ้งนั่นแหละมันมีคนบอกว่าคนแจ้งอยู่เต่างอย มีช่องอยู่ช่องหนึ่งที่ นั่งเป็น ไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> เขายิ่งชอบแจ้งความอยู่ <laughs> อ๋อแล้วความตายไงเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนั้นเดี๋ยวขออีก2 นาทีเดี๋ยวจะทำขึ้นคลิปใหม่นะเดี๋ยวขึ้นคลิปใหม่จะเอาเรื่องนั้นโดยเฉพาะเลยจะเอาเรื่องแพรวาโดยเฉพาะเลยนะ อีก2 นาทีอีก2 นาทีจะเอาเรื่องของแพรวาโดยเฉพาะเลยจะเล่าให้ฟัง ทุกอย่างเลยที่เอาไปทำคอนเทนต์กันที่เอาไปนั่นไปนี่กันนะจะเล่าให้ฟังนะครับ คุยเรื่องแพรวาใช่ไหมโอเคแป๊บนึงอีกนาทีนึง พอดีบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอด้วย <laughs> ต่อไปเราจะหากินละคนอื่นเขาหากินกันมาเยอะแล้ว ได้ข่าวว่ามาฟ้อง คุณนาที จะเตะ ฮะ ได้ข่าวมาฟ้องคุณนาทีจะเตะปากตำรวจ เตะมงเอาเหรอ อ๋ออะไรนะป้าแหนมบอกว่าอ๋ออี18มงกุฎหยาดเยิ้ม เอาเหรอไม่รู้จักชื่อผมไม่รู้จักชื่อเห็นมันอ้วนๆนะครับแค่นั้นแหละ ก็ย่าเจ้าหน้าที่ใส่ชุดมาเป็นจะมาเอาเรื่องลุงป้าแต่เจอป้าบอกว่า มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้พร้อมกับทำบ้านด้วยป้าลุงพูดได้ดีค่ะอ๋อดีแล้วครับ ธินกรแจ้งมันกลับ บ้างเสาคอกงัวไม้พยุงโอ้เขาไม้พยุงนี่แพงเลยนะไม้พยุงนี่ห่วงห้ามนะไม้พยุงน่ะ ไม้พยุงห่วงห้ามจริงเลยนะ อ้าวขอนไม้มาเหรอไหนอยู่ขอนไม้ ไม่เห็นมีเลย ฮะเฮียตืออ๋อเฮียตือมาแล้วเฮียมังกือมาอ๋อสวัสดีเฮียมังกือสวัสดีสวัสดีนะครับผมย่าฮาเล่พรุ่งนี้ลุงแกก็จะไปดำเนินการเรื่องเสาไฟแล้วจ้าเราฟังข่าวโอเคครับผม มีคนเขาบอกอยู่บอกว่า ถ้าหาบินเจอก็โอเคถ้าหาบินไม่เจอก็ เรื่องใหญ่เขาจะได้เงินอีกเยอะเพราะว่าเขาจะทำคอนเทนต์ต่อ